เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปVS นะครับผมระหว่างเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับ VS นะครับผมนิวฮอลแลนด์ VS กับเจ้า คูต้า สูสี ถือว่ามวยถูกคู่อยู่นะครับผมวันนี้นะท่านผู้ชม วันนี้เป็นนิวฮอลแลนด์ตัวใหญ่เลยแล้วกันครับนี่ โอ้โห ตัวใหญ่เลย7630นะครับอันนี้เท่าไหร่อ่ะ นี่ก็ MS 111โอเคก็ว่ากันไปนะผม ไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้เรื่องครับผม โอเค อันนี้เป็นคูโบต้านะครับเดี๋ยวต่อหากันเลย เดี๋ยวนี้ย้ายไปโรงงานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับนี่ เดี๋ยวต่อไอ้นี่ก่อนต่ออุปกรณ์ก่อนนะครับผม อุปกรณ์แยกเยอะซะเหลือเกินนะครับผม อันนี้ผ่าน5นะครับผ่าน5นี่ โอเคนี่ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนี้ VS กันนะครับผม VS อ้าวเฮ้ยมันผิด เดี๋ยววันนี้ไปไถนากันนะครับผม ไถเขาเรียกว่าต้นเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับมัน แห้งแล้ว อันนี้คือเสียงลั่นมากนะ นิวฮอลแลนด์อันนี้ดับเครื่องก่อน เห็นไหม อ๋อไม่มีเสียงแต่ว่ะท่านผู้ชม ไม่มีเสียงแต่นะครับ โอ้โหลั่นจัดลั่นจัด เนี่ยลั่นมากครับผมบอกได้เลย ลั่นจัดครับ นี่รูผ่านหน้าก็แบบสวยแล้วอ่ะ ลั่นซ่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ไม่ได้วิ่งไปเองนะครับขึ้นโลเบสครับ VIP ไหมล่ะ ขึ้นโลเบสครับผมบอกได้เลยนะ วันนี้ไม่ได้วิ่งไปเองซะด้วยนี่ ขึ้นโลเบสซะด้วยนะ นี่ครับ VIP จัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ VIP เอาละมา ขึ้นนี่มาขึ้นนี่ลูกพี่ เอาละโอเค มาขึ้นข้างนอกเลยว่ะเว้ย เดี๋ยววันนี้ไปไถนาประมาณ500 กิโลนะครับผม ไกลเกินมันคุ้มไหมค่าน้ำมันวิ่งไปไถนะ ประมาณ10 กิโลนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเอารถมากันเลย ดีกว่าวิ่งไปทีละคันเนาะท่านผู้ชมวันนี้ VS กันเลยนะครับ VS กันเลย VS กันเลย อันนี้ฟอร์ดนะครับเฮ้ยไม่ใช่อันนี้คูโบต้านะครับตู้แอร์นะครับ เรื่องความสบายครับคูโบต้าชนะแล้วนะครับผม กูก็ไม่เอาตู้แอร์มา VS กันเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน เรื่องสีนะครับคูโบต้าชนะครับผมว่าสีมันเข้ากับโลเบสครับผม เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกันวะ นะ โอเค เอาละ โอเค นี่ครับผมไปแล้วก็นิวฮอลแลนด์ครับผม ไป ดู โอ้โห เฮ้ย ดูดิโอ้โห แบบสุดยอดจัดเลยอ่ะ ต้องเดินหน้าขึ้นใช่ไหม โอ้ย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 เอาไปล้มดินเอาไปเขี่ยดินน่าจะสุดยอดเลยนะโอ้ฟรีฟรีล้อฟรีโอ้โหไปเสียเงินเลยครับผม รับฟรีไม่เสียเงิน เอาเฮ้ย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  เอา ตำด่ากันไปแล้วเหรอ ตำด่ากันไปแล้วนะพี่น้องนะโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นนะครับกด MK นะครับ เฮ้ยไม่ถูกไม่ถูก NK เอาแม่งขึ้นสุดแม่งเลยโอเคไป กันเลยครับทีนี้ครับ จ้วงเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ไปลอง VS ไถนาดูนะครับว่าจะเอ้ยทำไมมันเบรกอย่างเงี้ย มันไม่ผมไม่ได้กดเบรกนะเนี่ยปล่อยคันเร่งแม่งเบรกเองเลยอ่ะโอ้โห โหดเกินลูกพี่โหดเกิน โอ้กูมาต้าผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกลูกพี่เฮ้ย แล้วแคทมึงมาจอดเลยตรงนี้มาเนี่ย เอาดีนะเอาให้ดีนะเอาให้ดีนะวัยรุ่นนะเอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ โว้ย ผมไม่ได้เบรกนะลูกพี่นะผมแค่ผ่อนนะ ผมไม่ได้เบรกเลยผมแค่ผ่อนเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย จีน <laughs> อย่าหล่นนะลูกพี่นะอย่าหล่นนะ ได้โปรดเถอะนะอย่าหล่นนะ แล้วกูเหยียบไปอย่างนี้แล้วเบรก ผ่อนดีมึงไม่หล่นเลย ผ่อนดีแม่งหล่นเลยอ่ะมันเบรกเองเลยอ่ะท่านผู้ชม เอาลงไปลงไป ดูอ่ะแม่งผ่อนแม่งหล่นเองเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ยแล้วคูโบต้าผมอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะไปเลย เสียงลั่นมากเสียงลั่นมากบอกเลย เนี่ยเดี๋ยวไถตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปจอดคู่กันดูดิจะเป็นไงวะ ถอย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  เดี๋ยวผ่านยกขึ้นก่อนดิ แหมจริงๆเลยเชียวนะครับผมนี่ โอเคโอ้ VS ครับผม VS เดี๋ยวมันไถในเนี่ย ดูอ่ะโอ้โหอุ้ยจมท่านผู้ชม เอ้ยเอาแล้วว่ะท่านผู้ชมเอาแล้วว่ะมาถึงมันก็เอาเลยครับผมโอ้โหเอาดีๆดิ เอาดีๆเอาดีๆ ไม่ตามจริงไม่ต้องไถก็ได้นะมึงเหยียบไปเฉยก็ได้นะ เดี๋ยวลองไถดูนะครับ โอ้โห เฮ้ยพี่พอร์ตไปก่อนดิไอพี่ครูไปก่อน พี่ครูไปก่อนพี่ครูไปก่อน โอ้โหดูดิท่านผู้ชมแม่งป่าโคตรรกอ่ะ วันนี้มาไถป่าเลยครับ เอาละ ไถป่าเลยวันนี้ไถป่าเลย เล่นป่าเลยวันนี้ มาเล่นป่าเลยวันนี้ โอ้โห VS กันในป่าเลยครับผมวันนี้มาพังป่าครับพังทลายป่าดิเป็นไงโอ้โห มามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม วันนี้มา VS ครับผมมา เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมเอาคูโบต้าให้ AI ขับไปแล้วกันนะ ไปพี่ครูไปพี่ครูไปแล้วครับผมไปต่อครับ เฮ้ยลงดิเฮ้ยผ่านมึงไม่ลงแล้วผ่านเอาเขาไปคอดใส่แล้วเอา โอ้ยหนอ โอ้โห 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 โอ้โหด้วย โอ้ยมาอย่างนี้เลยเนาะลูกพี่เนาะ โอ้โหให้ตายเถอะ โอ้โหดูพี่ครูอ่ะ ดูพี่ครูมาซ่าอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมองไม่เห็นกันแล้ว เอาตายเอา เดี๋ยว มองไม่เห็นกันแล้วเอาทีนี้เอา เอาดีๆเอาดีๆพี่ครูเว้ย เอาดีถ้าให้ AI ในการขับอ่ะมันจะไม่ ไอ้นี่นะครับท่านผู้ชมมันจะไม่แบบมันจะไม่เหยียบตายอ่ะ เอาดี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 ๆเฮ้ยเอาดีๆนี่ครับเราลืมเปิดตัวรถไถคันนี้เนาะ ไถนิวฮอลแลนด์นะเดี๋ยวเปิดตัวเลยแล้วกันนะผม ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วโอเค เดี๋ยวเราจอดดีๆก่อน โอเค โอ้โหรกที่ผ่านเลยว่ะรกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดตัวก่อนแล้วกันนะทุกผู้ชมนะเอาแล้วครับผมเอาเลยนะผมจัดเลยนะผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะไป ตึงเด้อเด้อ ถ้าเปิดตัวนิวฮอลแลนด์นี่เลยไม่ต้องพูดคนนี้ เฮ้ยพี่ครูตามมาแล้วพี่ครูนะเฮ้ยเสียงพี่ครูมาแล้วท่านผู้ชมเสียงพี่ครูมาแล้วพี่ครูใจเย็นพี่ครู โอ้พี่ครูเลี้ยวเร็วเกินพี่ครู พี่ครูว่าแบบเลี้ยวเร็วเกินอ่ะ ดึนดึน เอาละครับ เอาเลยเอาเดี๋ยวมาดิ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  มาดิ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  VS กันเลยมาดิมาดิ มาเลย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  ดูรถผมเนี่ยโอ้โหแม่งมองแทบอะไรมองอะไรแทบไม่เห็นเลยน่ะ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยน่ะ เฮ้ยเอาโอ้โหมึงมาถึงนี่มึงค่อยวางผ่านลง เฮ้ยดีเว้ย มันดีจริงๆเว้ยมันดีเว้ยพวกนี้มันดีเว้ย เอาไงเอา อะไรของมันวะเนี่ยเอา เฮ้ยดีเว้ยดีเว้ย มันดีจริงๆเว้ย เอาหายไปไหนแล้ววะ เห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มท่านผู้ชม เห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มเอา มา เจิด โอเคเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มอ่ะท่านผู้ชม พี่ครูมานี่ดิพี่ครู มาถ่ายรูปคู่กันหน่อยพี่ครูพี่ครู มานี่หน่อยมานี่หน่อยพี่ครูพี่ครู เย็นเย็นผมเคยเอาฟอร์ด vs New Holland เอ้ยเอาคูโบต้า vs New Holland ตั้งแต่ นานแล้วนะท่านผู้ชม ตั้งแต่สมัยแบบ สมัยพระเจ้าสามหำ <laughs> ไม่ใช่สมัยแบบนานมาแล้วอ่ะท่านผู้ชมนะ สมัยแบบนานซาดอ่ะ นานซาดไอ้กด F11 แล้วก็ ไปที่30นะครับมันจะซูมให้แบบไกลมากเลยนะผมนี่นะเราก็สามารถถ่ายได้เลยนะผมนี่ โอ้โห สวยสวยวันนี้มา พังทลายจอมปลวกครับ ไม่ <laughs> ใช่วันนี้มาพังทลายแบบว่าเป็นไอ้นี่นะครับ พี่พอไอพี่ครู พี่ครูไปแล้วเว้ยพี่ครูไปแล้ว พี่ฟอร์ดตามพี่ฟอร์ดตามพี่ฟอร์ดตามไอยพี่นิวฮอลแลนด์โอ้โหเรียกผิดชิบหายเลย พี่นิวมาพี่นิวนำแล้วเว้ยพี่นิวนำแล้วเว้ยท่านผู้ชม พี่นิวนำแล้วพี่นิวนำแล้วโอ้โห พี่นิวนำแล้ว มาดิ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  มีไฟไหมโอ้ไฟสว่างอยู่นะ นี่ครับ ไถแบบเละๆไปเลยท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 ดูภายในอะ โอเคมา โอ้พี่เอ้ยพี่ครูเอ้ยผมชน พี่ครูรอผมด้วยดิพี่ครูเอ้ยพี่ครู พี่ครูรอผมด้วยพี่ครู เอา ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ รอผมด้วยครับพี่ครูครับรอผมด้วยครับ รอผมหน่อยครับพี่ครูครับ ครูต้าแล้วผมครูต้าพี่ครูต้านะครับผม พี่ครูต้าพี่ครูต้ามาถ่ายรูปร่วมกันหน่อยพี่ครูต้าไหนวะ คูโบต้านะครับนี่สวยสวยสวย นี่คูโบต้าคูต้ามานี่เดี๋ยวดู มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้โหมึงเหยียบแบบ โอ้โหเหยียบกันชิวเลยเนาะเนี่ย แหมจริงๆเลยทีเดียวดูเนี่ย โอ้โห พี่คูโบต้าเรา วันนี้มาพังทลาย มาพังทลายป่าแล้วมาไถป่านะครับท่านผู้ชม นี่ไถป่าไถป่า อันนี้ผมชนอะไรวะเนี่ยมึงอะไรเนี่ยฮะ มันมึนอะไรของมันมาเนี่ย จึ๊บเอาละ นี่ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว พี่คูโบต้านี่จะได้แบบว่า ได้เรื่องของ แอร์นะครับท่านผู้ชม นี่ได้เรื่องของแอร์นะครับนี่เป็นไงฟอร์ด vs คูโบต้าเอ้ยนิวฮอลแลนด์ vs คูโบต้านะครับผมแม่เห็นแบบเห็นน้ำเงินไม่ได้ครับเรียกฟอร์ดอย่างเดียวเลย นี่ฟอร์ด vs คูเอ้ยนิวฮอลแลนด์นะครับท่านผู้ชม โอเคผมเดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยมันเหลืออีกเยอะเลยท่านผู้ชมดูอะเหลืออีกเยอะเลย เหลืออีกเยอะเลย เอาอีกสักหน่อยก็ได้มาสักหน่อยสักนิดนึงสักรอยนึงเนาะ สักรอยนึง สักรอยนึงมุมมองภายในหน่อยเลย มุมมองภายในหน่อยไป มุมมองภายในหน่อย โอ้โหโอ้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  อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ดีครับดีดีดี ดีครับดีดี ดีเลยดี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  นั่นแหละนั่นแหละ ไป โอ้ดูป่าอ่ะ ไถทิ้งไปเลยครับผมไถทิ้งไปเลย ไถไปเลยไถไปเลย มันแห้งเฉาหมดแล้วนะครับ แห้งตายหมดแล้วไถไปเลยไถไปเลยไถไปเลย แห้งตายกันหมดแล้วเนี่ย โอเคดูอ่ะแห้งตายหมดแล้วท่านผู้ชมดูอ่ะ จับเลยครับจัดไปเลยจัดมาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ฮอลแลนด์ว่ะ พอลั่นๆเลยทุกยม โอ้ถ้ามันแบบ โอ้แรงๆกว่านี้นี่จะสุดยอดนะอันนี้มันรู้สึกว่าจะวิ่งช้านะครับ วิ่งแค่8เองอ่ะ ว้าว นี่ไถไปเลย <laughs> ทั้งเหยียบทั้งไถอะเนาะ นี่ทั้งเหยียบทั้งไถเลยครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เรียบร้อย เสร็จไปนิดนึง โอเคผมสำหรับ part นี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับผม vs คูโบต้านะครับนี่ vs นะครับผมอาจจะไม่ใช่การ vs แบบ แบบ vs เขาเรียกว่า vs แบบที่มันผ่านมานะครับผม vs แบบ มั่วๆนะครับ อาจจะไม่ใช่การ vs แบบที่มันผ่านมานะครับนี่ โอเคเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะผมสำหรับ part นี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ อยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ